มาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SOMNEWS YouTube กันอีกแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ เป็นสิ่งนี้เลย นั่นก็คือโมเดลของ Masked Rider นะครับ ซึ่งเรารอกันมานานมากๆเลยนะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่ารอบนี้ 1 กล่องเราจะได้อะไร ปะลุย มาครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนี้นะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็จัดการ แกะอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ อันนี้ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างเดียวนะครับ ลองดูซิว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนที่ได้มาก่อนแล้วเนี่ยนะครับ ได้ โมเดลเงินแล้วก็ได้โมเดลทองแล้วนะครับ ซึ่งโมเดลทองเนี่ยมีอยู่ 100 นะครับ ส่วนโมเดลเงินเนี่ยมี 200 ด้วยกันนะครับ แต่ว่าใบ ก็จะมี เขาเรียกอะไรโมเดลที่เป็นลายเซ็นเนี่ยนะครับสำหรับ V2 นะครับ ผู้ที่แสดง V2 เนี่ยนะครับก็มีลายเซ็นอยู่ แค่ 5 เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะครับว่า ช่องนี้นะครับจะมีโอกาส ได้ ลายเซ็นหรือเปล่านะครับ
แม้เวลาจะผ่านไป กาดเหล่านี้ยังคงมีค่า
ว้าว
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่
จะบอกว่ากล่องสวยมากๆ นี่ครับ กล่องสวยมากๆเลยครับ รอบก่อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านข้างจะเป็นเข็มขัดนะครับ เป็นเข็มขัด แต่นี่คือจะเป็นโลโก้นะครับของ Masked Rider นะเป็นรูปรถนะครับ โอเค นี่คือด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าสวยงามครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็น V1 นะครับ แล้วก็มีด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ก็จะมี V1 กับ V2 นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ได้ โมเดลของ Masked Rider นะครับ เพราะปกตินี่ไม่เคยที่จะได้สะสมเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็บอกว่ามีแถมการ์ด2ใบด้วยนะครับ มีแถมการ์ด2ใบด้วยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของโมเดลเนี่ยนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือจะมีโมเดลแน่ๆเนี่ยที่มีโอกาสได้นะครับ ก็คือจะเป็น2ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น V1 นะครับ V1 กับ V2 นะครับ ส่วนที่เป็น rare เลยก็คือจะเป็นทองครับ ทองจะมี 100 นะครับ 100 ชิ้นนะครับ ส่วนเงินเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 200 ชิ้นนะครับ ก็ตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ 1-2 หรือ 3 นะครับ มาลุ้นกล่องนี้กันนะครับ ดูด้านหน้าไหม เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยวมาแกะด้านหน้าพร้อมๆกันนะครับ มาครับกำลังใจล้นหลามเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะดูข้างหน้ากันอีกครั้งนะครับชัดๆเลยนะครับ สวยงามครับสวยงามมากๆกล่อง นะครับก็จะใหญ่กว่า box set ปกตินะครับในรอบก่อนนะครับ นี่ เท่มากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ โอเคมา ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาลุ้นพร้อมกันน่าจะแกะตรงนี้นะครับ น่าจะแกะจากด้านหน้าตรงนี้นะครับมา ดูตรงนี้เลยนะครับ คือเปิดมาน่าจะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ ลุ้นพร้อมกันกับ โมเดลตรงนี้ ว่าเป็นสีอะไร สีอะไร สีอะไร หนึ่ง ด้านไหนด้านหน้าสอง สีอะไร สีอะไรครับคน สีอะไร สีเขียวโผล่มาแล้ว สีเขียวนะครับโอเค นี่คือด้านหลังนะครับเปิดมาด้านหน้าครับโอเค ว้าว เมื่อกี้เห็นตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้นึกว่าเอาแล้วนึกว่าสีเงินแล้วยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่อันนี้เป็น V2 นะครับ เราได้ V2 ครับด้านในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับ เอาละได้มาก่อนนะครับ ข้างในก็จะมี2ห่อนะครับห่อนี้นี่เป็นขนมอีกห่อหนึ่งเป็นการ์ดแน่ๆครับ และนี่คือโมเดลนะครับ งั้นเราก็มาลุ้นกับโมเดลก่อนนะครับว่า ได้เป็น รูปร่างหน้าตาเป็นไงนะครับเพราะว่า เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้ตรงนี้นะครับ มา ว้าว ขออนุญาตแกะเลยนะครับ ขออนุญาตแกะเลย ว้าว ซึ่งเห็นในภาพนะครับก็คือสวยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูร่างจริงกันบ้างนะครับ ว้าว นี่เลยครับ ว้าวสวยงามครับ สวยงามมากๆครับทุกคน สวยงามสวยงามเดี๋ยวขอ นี่ด้านหน้านี่นะครับนี่เลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยครับนี่เดี๋ยวเปิดด้านหน้านะครับตรงนี้ นี่มีอะไรบ้าง อ๋อมีที่ใส่หนวดด้วยนะครับ มีที่ใส่หนวดด้วยนะครับทุกคน หนวดใส่ตรงนี้ได้นะครับลองไหมลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองดู นี่หนวดนะครับ น่าจะใส่แบบนี้นะ นี่กับแบบนี้ ว้าวเท่มากๆสุดยอดสุดยอดนี่นะครับทุกคน V2 นะครับ เราสามารถใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ก็ใส่ทุกอย่างเลยนะครับนี่ใส่เงินได้ใส่ของที่ระลึก ใส่อะไรได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้สวยงามครับ วัสดุดีมากนะครับ หัวขยับได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้ ว้าวสวยครับสวย มาแล้วนะครับกับตัวแรกนะครับ Masked Rider V2 นะครับนี่มา แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการลุ้นนะครับนี่เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อนนี่มา ขอลุ้นนะครับลุ้นการ์ดใบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าการ์ดใบนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไรนะครับ มา จะได้1ใบหรือ2ใบได้2 3ใบหรือเปล่าเนี่ย ขอลุ้นแบบนี้ดูด้วยกัน ด้านหน้าด้านหน้า อ่ะเปิดเลยแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัว S ครับน่าจะเป็น08นะครับ1 2เป็นตะขอหรือเปล่า3โอเคเป็นสตองนะครับ เป็นสตองเจอร์นะครับสวยงามครับ ว้าว สวยงามสวยงาม อันนี้เป็นลายเม็ดฝนนะครับ ดูใบต่อไปครับจะเป็นแบล็กไหม1 2และ3ยังโอ้โหมี3ใบ งั้นผมขอดูใบหลังเลยแล้วกันครับ1 2และเอายัง แสดงว่าลุ้นก่อนนะครับ มีกล่องละ3ใบนะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ มาลุ้นกันกับใบนี้ครับ ใบนี้ขอเป็นแบล็กนะครับผมชอบแบล็ก เป็นแนวนอนเหรอ 06 ไม่ใช่ไม่ใช่ Black ละ1 2และ 3 มีไม้แน่เลย นี่ ว้าวอันนี้ก็เท่นะครับ นี่เท่ครับเท่ มาและสุดท้ายครับใบนี้ครับ หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร4ครับ1 2 3นี้อู้เป็น RX ครับเป็น RX Black ยังไม่มานะครับ โอเคครับและสำหรับคลิปนี้นะครับเราได้การ์ดอยู่3ใบด้วยกันนะครับนี่นะครับ ก็คือ06นะครับ08แล้วก็14นะครับ ว้าวสวยงามครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มาครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับการรีวิว โมเดลนะครับ Masked Rider กล่องแรกของผมนะครับกับการ์ด3ใบที่ได้นะครับสรุปแล้วทองกับเงินผมยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้ลุ้นกันต่อไปนะครับว่ากล่องที่เหลือ ผมจะได้หรือเปล่านะครับฝากลุ้นฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กาที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซยา วันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ กาที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน